ก็กราบสวัสดีเพื่อนรักทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่องเพื่อนรักนะทุกคน ตอนนี้มาอยู่ในเกม Ganesha Fortune นะ หรือว่าโชคลาภแห่งคเนนั่นเองนะเพื่อนๆ วันนี้ก็พกงบมา 1,500 นะ มาเล่นอยู่ที่ Megagame 65นะเพื่อนๆอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะวันนี้นะทุน 1,500 นะ ก็จะ bet อยู่ที่ 50 นะทุกคน อย่าลืมเปิดเทอร์โบแล้วก็กดไปที่ 1,000 ครั้งนะทุกคนอ่ะมาดูกันว่านะ Ganesha Fortune วันนี้นะจะทำให้เพื่อนรักคนนี้สมหวังหรือเปล่าทุกคน แต่ว่า สำหรับทุน 1,500 วันนี้นะ bet 50 ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนนะถัวเฉลี่ยแล้วก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็ต้องมีแตกบ้างแหละทุกคนนะ ถ้าไม่แตกก็ คงเกลือมากแหละทุกคน <laughs> มันก็คงไม่เกลือขนาดนั้นนะอ่ะวันนี้นะเพื่อนรักแนะนำให้ไปดูตามตารางกลุ่ม Golden Time นะ ก็ไปดูมาแล้วเรียบร้อยนะ วันนี้ก็เลยจัดตามตารางนะทุกคนตามช่วงเวลาที่มีในตารางทุกคน ก็เพื่อนๆคนไหนนะ ที่แบบ ตารางคืออะไรอยากจะรู้เหมือนกันนะ ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยเพื่อนๆนะ กลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มที่บอกตารางเวลาการเล่นบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะเพื่อนๆนะ แต่ เข้าไปก็พูดคุยกันได้นะทุกคนนะ เพราะว่าใน กลุ่มก็จะมีแชทพูดคุยนะ แต่ว่า ของเพื่อนรักคนนี้นะคะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ห้ามทำตามเด็ดขาดนะ ห้ามลอกเลียนแบบห้ามเล่นตามนะทุกคนนะ ห้าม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  รับชมเพื่อนรักคนนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนๆอ่ะตอนนี้นะ จากทุน 1,500 นะ ตอนนี้ก็กระโดดมาก้าวไกลสุดๆนะเพื่อนๆนะ คือแบบแตกนอกรัวๆเลยนะ ตอนนี้คือจะกินไม้แล้วนะ งงปะ พูดอยู่กินไม้ไปเสียงหายก็ไม่ต้องงงนะทุกคนนะ กินไม้เข้าไปแล้วอะไรอย่างงี้ อ่ะ มารอลุ้นเข้า free game ไปพร้อมๆกันนะทุกคน เกมไหนที่มี เข้า free game เราก็อยากจะเข้านะทุกคนนะ เพราะมันหมุนฟรีไง ตอนนี้คือ bet 70แล้วไงทุกคนนะ เปลี่ยนมาเป็น bet 70แล้วก็ free game มันต้องได้เข้าบ้างแล้วนะ มาได้เข้า ช่วง bet สูงๆหน่อยก็น่าจะดีนะ <laughs> ก็น่าจะดีนะเพื่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ารับชมใหม่ด้วยนะ ฝากกดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ หรือ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ก็ไม่ได้ดูจบหรอกนะ แต่ออกไปก่อนก็ ทิ้งท้ายไว้ด้วยกันกดไลค์ให้กันนะทุกคนนะ ไม่ดูไม่เป็นไร ฝากกดไลค์ให้คนละ1ไลค์ก็พอนะเพื่อนๆนะ ณตอนนี้นะ ก็ลดลงนะ ทุกคนตอนนี้คือตามทุนแล้วนะ งงมากเพราะว่าเพื่อนรักคนนี้เปลี่ยน bet 70เนี่ย ก็เลยแบบโดนดูรัวๆเลยทุกคน มาได้คืนแล้วทุกคนได้คืนแล้ว ได้คืนแล้ว อุ้ยมาแล้วค่ะแม่ฟรีเกมเพื่อนรัก มา ฟรีเกมเพื่อนรักเกมนี้นะทุกคนก็ scatter 4ตัวแต่ได้หมุนแค่8หมุนเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเป็น scatter 5ตัวก็ได้หมุน10รอบนะทุกคนเกมนี้ก็ไม่ได้สะสมคูณแต่มีคูณให้อยู่แล้วนะคูณ3ก็ระหว่างที่แตกนะอ่ะนี่ก็จะเพิ่มคูณมาให้แบบนี้นะอู้ จุกๆไป แต่ประเด็นมันไม่ได้สะสมคูณไงทุกคน มันมีคูณที่รอเราอยู่นะแค่คูณ3เท่านั้นเองนะ ระหว่างที่เล่นไปก็ ถ้ามีคูณมาเพิ่มช่วยก็ดีนะอย่างเมื่อกี้ทุกคนก็ฟาดไปเลยนะ 7,000 นะเต็มๆอุ้ย free game รอบนี้ปัวปังอยู่ทุกคน ปังเลยแหละโอ้แต่ว่าไม่แตกหมื่นว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไร ถือว่ามาไกลเกินทุนแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน bet นะเพื่อนๆเดี๋ยวทุกคนให้มันหมุนไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ารีบเปลี่ยนมันอาจจะ คลาดเคลื่อนหรืออะไรสักอย่างนะทุกคนนะ ถ้าเปลี่ยนน่าจะเพิ่มนะทุกคนนะไม่น่าจะลดหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน ดูก่อนทุกคน ดูก่อนชาลี อ่ะเพิ่มนะทุกคนนะ ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจแล้วอุ้ยนะ scatter เริ่มมาอีกแล้วทุกคนนะ เริ่มกลับมาอีกแล้วนะ scatter อดทนนะทุกคนอดทนรอหน่อยนะ scatter จะเข้าก็ต้องยอมแลกหน่อยนะทุกคน ก็ปล่อยให้นางดูดคืนไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าได้เข้า free game นะขอเอาคืนตอนเข้า free game นี่แหละ ช็อตเข้า free game นี่แหละ นะเราจะเอาคืนตอนช็อตเข้า free game นี่แหละ มา แต่จริงๆแล้วนะทุกคน แตกมาถึงตอนนี้ก็คือถอนได้แล้วแต่ นี่ไม่ถอนไงทุกคนก็ยังจะไปต่ออยู่เพราะว่า เกมมันน่าจะเริ่ม comeback ไม่รู้ว่ามัน comeback มาแค่แป๊บเดียวนะ แต่คิดว่ามันน่าจะมาอีกนะทุกคนถ้าเรดาร์ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเรดาร์ยังแบบมีประโยชน์อยู่ไหมยัง แม่นยำอยู่ไหม ไม่แน่ใจไงทุกคน ฉลามนะชอบงับคุณงำงำส่วนผมนะชอบคุณงับแต่แบบผมก็แค่งับลองไม่เป็นทุกคน ลองเป็นแค่นี้แหละ ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ หลงรักคุณ ปังคุง My God รู้สึกเหมือนจะโดนดูดยังไงไม่รู้นะทุกคน โอ้โหเข้า free game หน่อย สะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบป้าบป้าบสะบัดบ๊อบคุณนายสะบัดบ๊อบป้าบป้าบ อ่ะเมื่อกี้ทุกคนแตกเนาะ สวยมาก แต่ เหมือนจะโดนกนิชาดูดคืนยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม B1 B2 ว่าไง B1 เหมือนจะโดนดูดคืนเลยนะ ฉลาม ฉลาด อ่ะ จะรอดหรือไม่ เอ้ยอุ้ย ฉลามน่ะชอบงับคุณงับงับ งับงับ งับงับ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ งับงับ งับงับ โอ้โหเมื่อกี้ทุกคน หยุดดีไหมอะมันเหมือนจะเริ่มดูดคืนยังไงไม่รู้นะทุกคนนะ มันแตกเร็วไปคือแบบกะจังหวะไม่ได้นะทุกคน ก็เลยแบบ ข้ามขั้นตอนหน่อยนะก็เลยเบ็ดสูงไปเลยนะตอนนี้ ณตอนนี้นะ สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะเพื่อนรักทุกคน ก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้นะ ขอกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆเพื่อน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  เพื่อนรักคนนี้ จะเล่นให้นะต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วแหละทุกคน ก็ มาขอวัดใจด้วยกันเบ็ด150ไปเลยค่ะเพื่อน เพื่อฟรีเกมนะมันใกล้จะได้เข้าแล้วนะพอเราเพิ่มเบ็ดขึ้นเท่านั้นแหละโอ้โห โดนดูดรัวๆอ่ะไม่ใช่ <laughs> ต้องเข้า free game ดิเพื่อนๆมันต้องเข้า free game นะ ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมก็ให้หลงรักคุณ ขาดหน้าแม่สาวน้อยช่อง3หลุดรัวรัวรัวของจริง รัวๆของจริง อุ้ยมาแล้วแม่ มาแล้วแม่ขอเอาคืนเถอะ โอ้โหเกือบจะไม่รอดทุกคน มาขอเอาคืนเถอะฟรีเกมรอบนี้ขอคืนแบบจุกๆไป หือเอาไปมาฟาดหน้าไป อุ้ยเหลือ6หมุนทุกคนสบายสบาย มา กานิชาของเราจะ comeback หรือเปล่าทุกคน จะ comeback หรือเปล่า มาค่ะ เฮ้ย2หมุนสุดท้ายขอแบบคูณแบบเจ็บๆเลยเอ้ย ลุงกำนันช่องแรก ลุงกำนันช่องแรก โอ้โห สุดท้ายแล้ว โอ้โหทุกคนมันไม่ comeback ขนาดนั้นนะ รอบแรกเยอะกว่านะทุกคน ต้องเปลี่ยนแล้วแหละทุกคนนะ ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ถ้าหมื่นแตกเมื่อไหร่นะคะลิจะ หยุดเลยนะ เพื่อนรักคนนี้จะหยุดเลยนะ แต่ก่อนจะหยุดก็คือโดนดูดก่อนนะ หรือเปล่า น่าจะหมดก่อนนะ ปวดหัวปวดหัวมีผัวดีกว่า <laughs> ปวดหัวปวดหัวมีผัวดีกว่า อ่ะ ไหลเฉยไหลเฉย ไหลอีกไหลอีก ฟรีเกมเข้าหน่อยเหอะเบ็ด200นี่เพื่อนรักคนนี้ต้องการ เพื่อนรักคนนี้ต้องการครับ ฉลามนะชอบงับคุณ โหตอนนี้เริ่มจะหัวร้อนแล้วทุกคนนะคือแบบโดนดูดรัวๆเลยอะ มาถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเอาคืน OMG มัน comeback กลับไปอยู่จุดเดิมอ่ะทุกคน ยังไง free game จะได้เข้าไหมสุดท้ายแล้วนะ เฮ้อ เฮ้อ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะเนี่ยทุกคน เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด หาวโชว์แล้วตอนนี้ หาวโชว์แล้ว ฉลามนะชอบงับคุณงับงับส่วนผมนะชอบคุณงับ แบบว่าผมแค่หลงรักคุณ งับงับ เป็นฉลามไหมล่ะทุกคนจะได้งับหัวคุณ ไม่เคยมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ปวดท้องอ่ะทุกคน อุ้ยสวยครับสวยครับ comeback ด้วย10 บาททุกคน แม่นางตามด้วย โอ้โหสวยงาม แกะปากโชว์เลยตอนนี้ มา comeback หรือเปล่า ให้เวลาอีกนิดนึง ฉลามไม่ชอบงามคุณอ่ะทุกคนหมื่นแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอ หยุดดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวมันหมุนไปอีกนิดนึง โอ้ไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริงๆทุกคน หัวจะปวดอุ๊ย อุ๊ยมันกระแทกแรงเลยอ่ะ จะระเบิดไหมอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ขอ comeback อีกรอบนึง แล้วจะหยุดแบบสวยๆ อ่ะ โอเคทุกคน ในที่สุดก็ comeback กลับมาได้อยู่ที่หลักหมื่นแล้วทุกคนก็ โอเคนะสำหรับเกม Ganesha Fortune นะทุกคนแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันแตกหลายรอบมาก จริงๆก็ควรหยุดตั้งแต่รอบแรกแล้วนะ ก็อยากจะตีตัวเองเหมือนกันนะที่ไม่หยุดนะทุกคน ก็ นะใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนใครนะอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะ แล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะ ห้ามลอกเลียนแบบ โอเค เจอกันเกมหน้านะคะเพื่อนๆ บุยบุย